ก็สำหรับมีด คชบารมีของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับคุณผู้ชมชุดนี้เนี่ยผมช่วยน้องที่โดนน้ำท่วมที่ภาคใต้นะครับเนาะแล้วเขาก็ต้องซ่อมแซมบ้านนะครับแล้วส่วนตัวเขาเนี่ยมีมีดหมอของหลวงพ่อพัฒน์อยู่หลายเล่มมานะครับก็คนในกลุ่มก็ช่วยกันไปหลายเล่มแล้วอันนี้ผมก็ช่วยมาเป็นคชบารมีนะครับที่น้องเขาเก็บไว้4เล่มนะครับก็อ่ะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยเป็นยังไงบ้างนะครับผม เล่มนี้เนี่ยเป็นของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนปี 2563 จริงๆจำนวนการสร้างเนี่ยมีไม่เกิน500เล่มนะครับแล้วก็เลขโค้ดก็จะรันกันไปตามนั้นเลยนะ ด้านนอกเนี่ยจะเห็นได้ว่าฝักเนี่ยเป็นไม้มะค่าดำหรือมะค่าแต้นะครับทั้งฝักและด้ามเลยแม่รัดที่ใช้เนี่ยจะมีนาคอยู่บริเวณด้านล่างแบบนี้แล้วก็ตัวถักต่างๆเนี่ยออกแบบมาได้สวยงามนะครับใบมีด5นิ้วยาวรวมประมาณ9นิ้วแต่ที่ชอบก็คือ ลักษณะบนใบมีดจะมีการตอกเป็นรูปเศียรช้าง นะครับ จะมีการตอกเป็นรูปเศียรช้างอยู่บริเวณด้านบนตรงปลายเนี่ยอุดด้วยยันพระนะครับนะยันพระอุดบริเวณตรงปลายแล้วก็ไล่ลำดับมาเนาะเป็นหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน เป็นมีดไตรมาส63นะครับแบบนี้มีการสร้างน้อยแค่ไม่เกิน500เล่มก็ยังถือว่าจับต้องได้เมื่อก่อนเนี่ยผมปล่อยเช่าบูชาเนี่ยนะครับอยู่ที่ 4,500 บาทเนาะเดี๋ยวคิดเล่มละ 3,500 พอช่วยๆเข้าไปนะครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นพระคาถานะครับเดี๋ยวเบสลองดูใกล้ๆให้หน่อยนะ พระคาถานะครับเวลาอาราธนาเนี่ยพระคาถาด้านบนเนี่ยให้ตั้งนะโม3จบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะครับแล้วก็คาชาสาโรอิโตโพธิสัตโตราชสิงโหมหิทธิโกอะระหังเหอรืออังอะ ท่องแบบเนี้ย3จบนะครับก็จะเป็นมงคลนะครับคาชาบารมีแบบนี้มีแค่4เล่มนะคุณผู้ชมเล่มละ 3,500 บาทฟรีค่าส่งด้วยเดี๋ยวผมออกบัตรรับประกันแท้ให้นะครับแล้วก็ใครที่ซื้อขายกับร้านผมเนี่ยจะมีบัตรลักษณะแบบนี้อยู่ นะครับด้านหน้าจะเป็นมีดเราจะมีบัตรรับประกันแท้แบบนี้ให้นะครับผมที่สำคัญก็คือผมรับซื้อคืนตลอดนะครับก็จะหัก 30% ตามมาตรฐานเนาะแล้วก็รับประกันแท้ให้นะครับทุกเล่ม สบายใจได้ ครับผมก็ขอบคุณครับ